ผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้เข้าร่วมทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกับผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ทางทหารกับคณะผู้บังคับบัญชากลุ่มประเทศอาเซียนให้เป็นไปอย่างแน่นแฟ้นค่ะ พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปเข้าร่วมพิธีปิดการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ 32 ที่ค่ายโอโดเนลเมืองคาปัสจังหวัดตาลักของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กับผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนโดยมีพลโทรอยกาลิโดผู้บัญชาการทหารบกสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ให้การต้อนรับ พร้อมร่วมรับชมการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ 32 แมตช์กระชับมิตรในการยิงปืนรวม 5 ประเภทและการยิงปืนเล็กยาวต่อเป้าแผ่นเหล็ก โอกาสนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนยังได้ร่วมทำการทดสอบการยิงธนูและได้เข้าร่วมการทดสอบการยิงปืนในแบบโนเวตี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันกับคณะผู้บังคับบัญชาในกลุ่มประเทศอาเซียนโดยได้อยู่ร่วมทีมยิงปืนกับผู้บัญชาการทหารบกฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ทำการยิงปืนพกในระยะ 20 เมตรด้วยท่ายืนยิงต่อเป้าแผ่นเหล็ก 10 เป้า ผลการทดสอบปรากฏว่าทีมของผู้บัญชาการทหารบกเป็นทีมที่ชนะในการทดสอบก่อนที่ผู้บัญชาการทหารบกฟิลิปปินส์จะได้มอบเหรียญรางวัลและได้ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกด้วย ทั้งนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนยังได้ร่วมชมการแสดงทางวัฒนธรรมและการแสดงทางทหารในพิธีปิดการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ 32 ที่ทางกองทัพบกฟิลิปปินส์ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนด้วย จากนั้นนะคะกองทัพบกฟิลิปปินส์เองได้เชิญผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนร่วมกันเป็นประธานมอบเหรียญรางวัลให้กับทีมที่ชนะเลิศในการทดสอบยิงปืนในแต่ละประเภท และผู้บัญชาการทหารบกฟิลิปปินส์เองยังได้เป็นประธานมอบถ้วยรางวัล Overall ให้กับทีมยิงปืนจากฟิลิปปินส์ที่ครองความเป็นเลิศในการทดสอบยิงปืนปีนี้รวมถึงทีมยิงปืนจากประเทศอินโดนีเซียและไทยที่ได้อันดับที่ 2 และ 3 ตามลำดับ ก่อนที่จะมีการปิดการทดสอบการยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ 32 และเชิญธงลงจากยอดเสาให้ผู้บัญชาการทหารบกฟิลิปปินส์ทำการส่งมอบธงต่อให้กับผู้บัญชาการทหารบกสิงคโปร์ที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ 33 ในปี 2025 นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้พบปะทักทายชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่ของทีมยิงปืนไทยจำนวน 48 นายพร้อมกับร่วมถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกอีกด้วย
ประสงค์หลักของการทดสอบยิงปืนที่กองทัพบกอาเซียนนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเทคนิคในการฝึกซ้อมนะครับรูปแบบอาวุธการพัฒนาเรื่องกระสุนนะครับ นักยิงปืนในส่วนของทีมยิงปืนของกองทัพบกเนี่ยจัดมาจากกลุ่มหน่วยแต่ละกองทัพภาคแต่ละสังกัดนะครับเมื่อจบภารกิจไปเนี่ยก็ได้กลับไปขยายผลให้กองทัพภาคของตัวเองหน่วยระดับกองพลหน่วยระดับกองพันในการใช้อาวุธประจำกายอาวุธประจำหน่วยนะครับซึ่งกองทัพบกจะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการเพิ่มความขีดความสามารถให้กับกำลังพลระดับ